สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนครับ นี่นาโควินเฮียกสิมา รีวิวพะเนียดนะครับผม พะเนียดสองชั้น นะครับผม ในสองชั้นที่จะ ของสั่งประจำช่องนาโคกนะครับผม เป็นเกียอยู่ใกล้ๆก็สามารถสั่งได้นะครับ พี่น้องบ่แพงครับเนี่ย ราคา ถ้าหาก ผู้ใดอยากได้สองชั้นนะครับผม เป็นพะเนียดสองชั้น เป็นเหล็กอย่างดีนะครับ อันนี้เตรียมใส่หัวให้พร้อมครับนี่หัวน็อต เป็นพะเนียดสองชั้นนะครับผม พี่น้อง ลั่นง่ายครับ ลั่นพร้อมกันนี่ครับ แต่ว่าใช้ได้นะครับเนี่ย ราคาก็ย่อมเยาครับ ราคามิตรภาพ สั่งประจำช่องนาโคกนะครับผม สามารถสั่งได้ครับพะเนียด ถือว่างามเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ได้อยู่ผมว่า ถ้าพี่น้องท่านไหนอยากได้ก็ คอยโทรมาสอบถามเบิ่งนะครับผม ของช่องนาโคกหินแห่ครับ ประจำช่องครับ อันนี้เป็นพะเนียดสองชั้นนะครับผม ต่อไปก็เป็น นี่ครับ นี่ครับ สองหน้าครับ งามลั่นง่ายๆครับ ท่านใดอยากได้ก็ โทรมาสอบถามมึงนะพี่น้องเด้อ นาโคหินแห่ก็มารีวิวให้ซอยเพิ่นเนาะ พ่อได้เพิ่นได้ค่าข้าวต้มขนมให้ลูกนะครับผม นาโคหินแห่ก็ ทางซอยเพิ่นไปแล้วครับ ก็ขอบคุณพี่น้องที่ ติดตามกันมานะครับผม นาโคหินแห่ก็บ่มีลืมพระคุณหรอกครับผม ที่ติดตามช่องนาโคมาตลอด ก็สวัสดีติดตามไว้นะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวนาโคจะมีของดีตอบแทนครับ แจกเป็นนกต่อฟรีครับผม แบบเสียค่าส่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็แค่มารีวิวพะเนียดให้เพิ่นเนาะครับเนาะ สองหน้าสองชั้น นี่ครับโอ้ตกเสียตกสองหน้าครับ อันนี้เป็น สองชั้นรุ่นหน่อยครับ นะพี่น้อง นี่ครับ รุ่นหน่อยแต่วันนี้ชั้นใหม่นะ เป็นก้อนใหม่นะพี่น้อง ก้อนใหม่ นี่ครับผม ถือว่าใช้ได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่างามอยู่นะครับส้ม
มายายไดตัวไหน
เขาทายดอก
ฮะตัวไหนกัดอ่ะ
เนี่ย
ล้างไป
ก็คือมีแถมหัวนี่พร้อมนะพี่น้องเด้อ พวกหัวนี่ก็สร้างได้ครับ100บอกหัว ทึ่งได้ทึ่งตัวนี้นำนะครับ
หมอคุณนะทำคุณนะ
นี่ครับ
ผมมีคนอะไร
หัวนำ100ทึ่งแป้นนะครับแป้นหมุนคอนี่ นี่ครับผมมีเท่านี้นะครับ สามารถสั่งได้เนาะพี่น้องเนาะสั่ง สองชั้นชานหัก เสียตุบตูด สั่งมาเลยครับผม พ่อได้ให้สร้างเพิ่นได้ค่าข้าวต้มขนมให้ลูกเพิ่นเต้าเพิ่นเนาะครับเนาะ ต่างซอยกันไปพี่น้อง ผมก็ว่ารีวิวเพิ่นซื้อดอกครับมันก็มีค่าสิส่วนหยังดอกส่วนใดส่วนเสียก็เพิ่นดอก ถ้าอยากได้ก็ สิพยายามขอเบอร์โทรให้เนาะครับเนาะ ถ้าก็โทรมาหาผมเลยก็ได้ เพราะว่าเพิ่นให้ผมส่งให้นะครับเพราะว่าเพิ่นก็บ่มีเวลาเพิ่นเฮ็ดงานโรงงานอยู่ข้างหลังผมอยู่เนี่ยครับผม เพิ่นไปสร้างประจำช่องผมนี่แหละ ถ้าท่านใดพี่น้องท่านใดอยากได้ก็ โทรเข้ามานะพี่น้องเด้อ มื้อนี้ผมก็สิจัดส่งอันนี้ตัวนี้แหละครับให้เพิ่นนี่ของอาจารย์เสกเนาะครับเนาะอาจารย์เสกอยู่บ้านบึง เพิ่นสั่งอาจารย์นี้เพิ่นว่า มีเพนียดสองชานบ่เพิ่นก็ลองเอาไปใส่เบิ่งนะครับผม เพิ่นก็น่าจะเห็นผมกำลัง ไล่อยู่แหละครับผม ครับอยากได้เนาะสองชานก็แบ่งไว้อ้ายเพิ่นไป ของอาจารย์เสกสรร เพิ่นก็เคยเอานกนำผมแบ่งไปหลายตัวแล้วครับผม แต่เพิ่นก็อยากได้เพนียดอีก ก็บ่ได้ว่ากันเนาะ ราคาย่อมเยาก็ สมราคาผมสมน้ำสมเนื้อแล้วครับ เพนียดก็ได้ ขอบคุณ ทุกท่านนะครับผม ที่ติดตามช่องนาโคกหินแห่มาตลอดมาครับ ช่องนาโคกผมมีหยังหลายครับมารีวิวเพนียดให้เพิ่น ก็ บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะก็มาสั้นๆส่ำนี้แหละครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปครับ สำหรับมื้อนี้ช่องนาโคกหินแห่ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ